สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีการวันสงกรานต์นะคะ วันนี้เป็นวันปีใหม่ของไทยแต่โบราณนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่วันสงกรานต์ใช่ไหมคะคุณเอื้อง
ค่ะ
มันมีหลายวันเลยเนาะช่วงนี้
ใช่
วันนี้วันที่13ตรงกับวันสงกรานต์และวัน ผู้สูงอายุเช่นพวกเรา
อ่าค่ะ วันนี้ถ้าใครยังไม่โดนสาดน้ำนะคะออกไปได้แล้วนะคะ ต้องโดนค่ะ <laughs> ต้องได้โดนเปียกๆสักนิดนึงนะคะมันจะชุ่มฉ่ำค่ะ เกิดมาก็ปีนี้ก็ปาเข้าไป เลข6แล้วเห็นอะไรบ้างคะสงกรานต์ตั้งแต่เล็กจนโตมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย รวมถึงวิธีการ ในการเล่นสงกรานต์ เราจะพูดแบบวิเคราะห์กันดีกว่าวันนี้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้ววันสงกรานต์หรือประเพณีไทย มันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ อ่ะลุงลาบก่อนเลย วันสงกรานต์ เห็นอะไรบ้างตั้งแต่เด็กจนโต
ตั้งแต่เด็กจนโต
อืม
สงกรานต์ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าสาดน้ำ
อืม
ในมุมมองของเด็กๆนะ ภาพที่เราเห็นนะ
อืม
น้ำมาก่อนเลยไม่รู้ทำไมอะผมมองว่านะจริงๆแล้วในเดือนเมษาเนี่ยมันร้อนมากซึ่งในปัจจุบันนี้ก็โอ้โห40กว่าองศาแล้วนะครับ
อืม
การสาดน้ำกันเนี่ย ก็เขาเรียกว่าคลายร้อนได้จริงๆเนาะถ้าเราตั้งใจออกไปเลยนะไปเล่นสงกรานต์กัน เหมือนน้องๆเด็กๆที่ออกไปเนี่ยครับ สิ่งที่เราเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงมันมีหลายอย่าง
อืม
เนอะ เมื่อก่อน ผมมองนะรอบๆตัวเนี่ยโดยมาก จะชวนกันไปวัดในตอนเช้า
ใช่มันเป็นประเพณีค่ะ
ไปทำบุญ
ตักบาตร
เขาอย่างนี้แล้วก็มีที่ฮือฮาที่สุดเนาะก็มีก่อเจดีย์ทราย
ใช่
ขนทรายเข้าวัด
อืมเคยไปป่ะเอาขนทรายเข้าวัด
เคยครับ
ทำไมถึงต้องขนทรายเข้าวัดรู้ไหม
เขาบอกว่าคนเหยียบไปเหยียบมาแล้วก็เหยียบเอาทรายของที่วัดออกไปทรายมันเลยหายไปบางส่วน
เออประเพณีเลยบอกให้เอาทรายมาใส่ไว้ที่วัดเอาไปคืน
เอาไปคืนมันเป็นเรื่องที่ดีๆนะเพราะว่า
อ่า
สมมุติแล้วกันเนาะถ้าเราเปรียบเปรยกับในโลกปัจจุบันเนี่ยถ้ามีการตัดต้นไม้มากขึ้น
อืม
เราก็จะควรมีการปลูกต้นไม้ทดแทนตอบแทนนะในการเอามาใช้งาน
ปลูก ค่ะ
ใช่ไหมก็เป็นมุมความคิดที่ดีๆที่เราจะ apply กัน ก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้ครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันก็คือโดยมากหลานๆผมนี่แหละ ไม่ค่อยได้ไปแล้วครับตอนวัดเนี่ยตอนเนี้ยโดยมากจะนัดกันไป ในที่บางที่ซึ่งเขาจัดงานกันแล้วก็ออกรถเป็นปิกอัพเลยนะเอาน้ำใส่
อืม
ถังน้ำมันเนี่ยไปใส่กัน
อันนี้เป็นการพัฒนาการเล่นน้ำที่เคลื่อนที่เขาเรียกว่า สงกรานต์อะไรนะ moving unit เคยขึ้นไปไหมคะบนรถปิกอัพพี่อ้อยเคยไปไหม แล้วตัก
ไม่เคยหรอกค่ะ
นี่
เพราะว่าไม่ใช่วัยค่ะตอนที่ยังเล่นอยู่แล้วก็เป็นเขายังไม่ค่อยมีปิกอัพเท่าไหร่สมัยก่อนเนาะ ตอนนี้มันก็เห็นนะก็ได้จะดู
ทีนี้ สิ่งที่เรากำลังจะบอกก็คือกิจกรรมที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ มันเป็นกิจกรรมที่ ทำให้คนมึนเมาเนาะ ทั้งเสียงเพลงใช่ไหมลุงลาบ
อือหือ
ดังมากนะ หรือว่าดังกำลังดี
เออผมมองดีครับว่า ถ้าอยู่ในบรรยากาศของเทศกาลสนุกสนานแล้วก็ไม่ว่ากันนะ
อืม
อาจจะเปิดให้มันดังกว่าปกติ
อืม
มันก็สนุกสนานกันดี
อ่า
นะครับมีการเต้นรำมีอะไรกันเนี้ยซึ่งเรา ในวัยเนี้ยเราก็ยอมรับเนาะว่า เขาสนุกสนานกันในช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นก็ไม่หนีกันนะก็ประมาณอย่างนี้เหมือนกันรับได้นะครับ
อืม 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 แล้วอะไรที่รับไม่ได้ล่ะครับย่อย มีไหม
อืมจริงๆในเรื่องของในวิธีการเล่นสงกรานต์เนี่ยก็ไม่ค่อยติดใจเนาะมันก็ไปตามยุคสมัยแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราคิดว่าสำหรับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่เนาะญาติผู้ใหญ่นะคะอย่างต่างจังหวัดจะสังเกตว่าผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขาจะรอคอยนะการมาเยี่ยมของลูกหลานบางทีลูกหลานข้างบ้านเขามาเยี่ยม ส่วนบางบ้านซึ่งลูกหลานอาจจะติดขัดอะไรหรือไม่พร้อมอะไรไม่แน่ใจไม่ได้มาเยี่ยมอะผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะเศร้า
นั่งรอ
รู้สึกเหงาเนาะก็รู้สึกเหงานะคะตรงนี้ก็เลยอยากจะฝากไปถึงทุกคนทุกเพศทุกวัยที่จะใช้วิธีการเฉลิมฉลองสงกรานต์แบบไหนก็แล้วแต่แหละอย่าลืมนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งท่านก็รอคอยความรัก ความคิดถึงความห่วงใยจากเรานะคะ ขณะที่เดี๋ยวนี้บางทีไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่เนาะไปกราบเสร็จก็คว้ามือถือขึ้นมานั่งไถในมือถือน่ะอยู่ตรงหน้าผู้ใหญ่เลยเนาะซึ่งไม่ได้เจอกับท่านมาเป็นปีนะบางทีท่านก็รู้สึกเนาะ บางทีเราให้ความสำคัญกับ ไอ้เจ้าวัตถุที่เรียกว่ามือถือเนี่ยหรือว่าโลกเสมือนจริงอ่ะเยอะกว่าคนตรงหน้าบางทีอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะคะว่าคนตรงหน้าเขารักเรานะเขาห่วงใยเราแล้วก็อยากจะได้ความรักบ้างความใส่ใจบ้าง ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะมีปีละครั้งแต่พอพ้นจากวันนี้อยากจะให้ใช้โอกาสของเทคโนโลยีสมัยใหม่ซึ่งมีทั้งไลน์ทั้งวิดีโอคอลเนี่ยได้มีโอกาสเยี่ยมเยียนพูดคุยกันบ่อยๆบ้างนะคะ
มันใช้ได้หมดนะคะจริงๆมันไม่ต้องรอหรอกไม่ต้องรอวันสงกรานต์หรอกทุกเนี่ย
อืม ใช่ไม่ต้องรอ
วิดีโอคอลหาคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ
อืม
สวัสดีกินข้าวหรือยัง
อืม
มันก็เสริมความใกล้ชิดมันสามารถย่นย่อโลกได้อืม
แม่ฟังพี่อ้อยพูดแล้วก็เลยนึกถึงว่าทำไม พ่อแม่ถึงรอคอยลูกหลานกลับมานะจริงๆวันสงกรานต์เนี่ยมันไม่แค่วันสาดน้ำนะหรือวันไปทำบุญนะในความเป็นไทยของเรานะมันคือวันขึ้นปีใหม่
อืม อืม วันรวมญาติ
อ่าเป็นวันปีใหม่คนไทยเลย
อืม
อืมอืม
นะครับ ในขณะที่เราใช้ความเป็นสากลก็คือ1
อืม
มกราใช่ไหมครับ
อืม
แต่13 เมษาเรานี่แหละคือวันปีใหม่ของไทยเราฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็จะรอคอยลูกหลาน กลับไปได้พูดได้คุยได้ดื่มได้เลี้ยงฉลองกัน
อืม
นะครับสนุกสนานตามบรรยากาศแบบไทย
แล้วก็เป็นวันให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ
ๆอืม
มันเลยเป็นวันผู้สูงอายุนั่นเองเนาะ มันก็ต้องให้ความสำคัญเลยค่ะ ทุกทุกครั้งที่จะได้เจอกันสักครั้งหนึ่ง หรือถ้าบางกลุ่มบางครอบครัวไม่สามารถที่จะเดินทางกลับไปได้ต้องติดภารกิจหรือเป็นเรื่องของการเดินทางบางครั้งมันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ เราก็อาจจะตั้งไลน์กลุ่มขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็สนุกสนานบ้านใครบ้านมันแต่ ร่วม ทานข้าวด้วยกันผ่านช่องทางไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มได้
โอ้ถึงวันนี้แล้วเหรอครับ
ใช่อย่างนี้เลยมันทำได้หมดคือทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ใจเนาะ ถ้าใจเราคิดถึงเขา เราก็ส่งไป เขาได้รับเหมือนกัน
อันนี้สำหรับเนาะคนที่พูดง่ายๆว่ามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ
ใช่
ตอนนี้มันเศรษฐกิจมันแย่จริง
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นก็ใช้วิธีนี้ก็ได้หรือใครพอจะมีเก็บออมไว้แล้วเนาะ
อืม อืม
ตั้งแต่ต้นปีปลายปีก็แล้วแต่เนี่ยเราก็เดินทางกลับไปเยี่ยม
อืม
บ้านเกิดของเราเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมากครับถ้าใครได้อย่างเราชาวกรุงเทพเนี่ยเราไปต่างจังหวัดเราเห็นเขาเฮฮาปาร์ตี้กันบางทีเราอิจฉาเหมือนกันนะ
อืม
นะเป็นบรรยากาศง่ายๆเนอะไม่ต้องมีเค้กไม่ต้องมีอะไรเลยนะ เนี่ยทางไปทางอีสานนี่ผมเห็นไม่ว่าลาบไม่ว่าก้อยส้มตำเนี่ยแล้วเขาก็นั่งกินล้อมหมงนั่งนั่งกับพื้นนะ โอ้โห เสียงเพลงลั่นเลยครับกินกันสนุกสนานมากตรงเนี้ยเราก็มีความรู้สึกว่า
อืม
อยากจะเก็บรักษา วัฒนธรรมอย่างนี้ไว้ให้ยาวนานที่สุดเนาะตรงเนี้ยและไม่ว่ามันจะมีพัฒนาการ เพิ่มขึ้นเราก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าขัดแย้งอะไรนะสำหรับ รุ่นต่อรุ่นเนาะเพียงแต่ว่า ให้มันเป็นไปอย่างเหมาะสมสวยงาม
อืมอืม
โอเคเลยครับตรงนี้
ทีนี้ไอ้ตัวที่มันยังคงอยู่ก็คือความเป็นวัฒนธรรมไทย ใช่ไหมคะยังขอให้ยังอยู่ให้เข้าใจความหมายที่แท้จริงของงานวันนั้นและให้เข้าใจว่าจริงๆเขาสื่ออะไร
อืม
เขามีดั้งเดิมเนี่ยเขา กำหนดวันนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อเป็นวันให้ครอบครัวได้มา เชื่อมโยงกัน มีความเอื้ออาทรอบอุ่นความรักความเข้าใจความใส่ใจ
อืม
อันนี้จำเป็นมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากค่ะว่า จะอยู่ที่ไหนก็ตามเราต้องใส่ใจคนรอบตัวคนที่เขาอาจจะอยู่พ่อแม่พี่น้องอาจจะอยู่ห่างไกลเนี่ยสักวันหนึ่งเป็นวันนี้ที่เราได้ใส่ใจกันแล้วก็หันหน้ามาโดยไม่ต้องนัดหมายอ่ะมันเป็นวันที่เหมือนกับว่า ทุกคนรู้หน้าที่ อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เรายังมีความรักความอบอุ่นซึ่งสังคมที่เรียกว่าครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุด เราเติบโตมาได้เนี่ยเราก็ต้องมีวัฒนธรรมของครอบครัวเราที่สั่งสอนเรามาใช่ไหมคะจะเป็นคนแบบไหนยังไงเนี่ยมันมาจากไอ้คำว่าครอบครัวนี่แหละ และที่เป็นปัญหาก็อีครอบครัวนี้ใช่ไหมพี่อ้อย <laughs> ไอ้ทุกวันที่เป็นปัญหานี่ก็ไอ้ครอบครัวนี่เหมือนกันใช่ไหมอืม
อ่า เพราะว่าครอบครัวก็เป็นหน่วยเล็กที่สุดของสังคมนะคะที่หล่อหลอมแต่ละชีวิตให้เติบโตขึ้นมานะคะถ้าเกิดว่าครอบครัวมีความรักมีความเข้าใจมีความอบอุ่นนะคะเห็นใจซึ่งกันและกันพูดด้วยกันฟังกันอย่างลึกซึ้งฟังจากหัวใจเนี่ยครอบครัวนั้นก็จะหลอมรวมเขาเรียกว่าสมาชิกของครอบครัวให้เป็นคนที่มีคุณภาพอะเนาะอ่อนโยนเข้าใจเพื่อนมนุษย์ แต่ถ้าเกิดว่าครอบครัวไม่รู้จักบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนในครอบครัวไม่ได้ทำหน้าที่ในการฟูมฟักหล่อหลอมเลี้ยงดูสมาชิกให้มันเติบโตขึ้นอย่างงดงามมันก็จะเป็นปัญหาสังคมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองเจาะทะลุวิธีกรรมของการเล่นสงกรานต์หรือพิธีกรรมอะไรก็แล้วแต่แหละ ไส้ในของมันเนี่ยคือ เขาทำขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นวันที่ให้หลอมรวมความรักความอบอุ่นความเข้าใจเอื้ออาทรของหน่วยเล็กๆในครอบครัวนี่แหละให้มันอบอุ่นมีความสุขและยั่งยืนนะคะอยากเห็นสังคมไทยเป็นอย่างนี้เนาะ
ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นเรื่องของกุศโลบาย
อืม
สร้างกุศลเพื่อให้ได้มาเจอกันได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนั่นเองนะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะบอกว่าไม่ว่า
ค่ะ
กิจกรรมในวันนี้มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบใดก็ตามนะคะ ให้เรารู้ไว้อย่างเดียวว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือความเข้าใจความรัก ของครอบครัวนั่นเอง วันนี้ก็ฝากในเรื่องราวของความใส่ใจในครอบครัวไว้วันนี้ได้โทรหาญาติพี่น้องหรือยังคะลุงลาบ
โทรตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> ก็ได้คุยกับ
อืม
พี่สาว
อืม
คนเล็กนะครับอย่างคนโตก็ยังไม่ได้โทรเดี๋ยวจะหาเวลาโทรนะ
ค่ะ
แต่ใครที่ยังติดธุระหรือมีภาระสำคัญที่จะต้องทำจริงๆเนาะบางคนเขาใช้คำว่า เลี่ยงไป
ใช่ไม่ตรงกับวันนี้
เขาบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่สองเนี่ยเขาจะไปแต่บางคนฉลาดนะทำไมรู้ว่าค้าขายอยู่เขา
อืม
อืม
บอกดีแล้วคนอื่นไปหมดไม่มีคนขายเขาขายเอง <laughs> พอดีรู้จักน้องคนหนึ่งขายข้าวมันไก่เนาะ ช่วงเนี้ยเขาขายได้มากกว่าเดิมอ่ะ3 เท่าเพราะมันไม่มีร้านคู่แข่งเลย
อืม อืม อืม
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะแล้วเขาก็ได้พูดคุยกับคุณตาคุณยายว่าขอกลับช้าหน่อยนะแต่เดี๋ยวจะเอาเงินไปฝากเยอะหน่อย <laughs> เพราะว่ามันขายดีมากในช่วงสงกรานต์นะไม่มีคู่แข่งตรงนี้
อืม ค่ะ
ผมมองว่าแต่ละครอบครัวก็มีวิธีนะไม่จำเป็นต้องตรงเป๊ะก็ได้ถ้าใครสะดวกอย่างนี้ก็เอาอย่างนี้แล้วกลับมาถึงเรื่องการดื่มนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราดื่ม ผมก็ยังไม่ได้ขัดแย้งนะใครยังมีตรงนี้นะแต่ดื่มให้พอดีดื่มเล็กน้อยสนุกสนุกกันเนาะอย่าถึงกับเมาเพราะว่าถ้าเมาแล้วเราไปขับรถเมาแล้วขาดสติก็อาจจะไปก็เรียกว่าทะเลาะวิวาททำร้ายกันได้เนาะ
อืม อืม
อยากให้เป็นสงกรานต์ที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจครับตรงนี้ ครับ
เคยจริงๆเคยตัวเองเคยจัดงานสงกรานต์นะทางภาคเหนือ รู้ไหมว่าเวลาที่เราสืบทอดวัฒนธรรมไทยจริงๆและเราเข้าไปอยู่ในพิธีเนี่ยโอ้มันขนลุกนะ
อืมเขาทำอะไรกันบ้างเนาะ
จริงๆ เออเขามีการตักบาตรทุกคนจะใส่ชุดประจำชุดไทยอะเนาะ
อืม
บางก็มีเขาต้องมีอะไรนะสบายใช่ไหมพี่อ้อย เขาจะต้องใส่สบาย
ไอ้ ที่เป็นผ้าอะไรแบบนี้อืม
ใช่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  จะชุดอะไรก็ตามก็ต้องใส่สบายไว้นะคะแล้วก็ไปตักบาตรทำบุญที่วัด ทุกคนทั้งเด็กเล็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้สูงอายุก็จะไปหมดเลย เสร็จแล้วเขาก็จะมีการ รดน้ำดำหัวเคยทำไหมอ่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังล่ะคะเคยรดน้ำดำหัวให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไหมคะ ตรงนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าทำให้เราได้สารใจเนาะ เวลาที่เราเอาน้ำเย็นๆน่ะมันก็ไม่ใช่น้ำธรรมดาด้วยนะลุงลาบต้องใส่น้ำอบไทย ลอยมะลินิดหนึ่ง
อืม
ลอยดอกเฟื่องฟ้าก็ได้ นะคะเป็นดอกมงคล เสร็จแล้วพอเราอธิษฐานจิตผ่านน้ำเนี่ยแหละ ลดลงไปที่ มือใช่ไหมที่มือของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่เราเคารพเนี่ยท่านก็จะรับเราแล้วก็อวยพรให้เรา เห็นไหมมันเป็นวิธีการที่ทำให้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ของปีใหม่ ด้วยคำอวยพรของผู้ใหญ่ นี่ค่ะมันน่ารักจะตาย สิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำแล้วเราสืบสานตรงนี้ให้มันต่อเนื่องไป ไออันที่จะเป็นกิจกรรมสนุกสนานก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้ต้องทำ เห็นด้วยไหมคะพี่อ้อย
มันก็เป็นการทำให้เราฝึกการเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตน ลดตัวกูลงใช่ไหมคะบางทีทั้งปีอาจจะพูดจาไม่น่ารักเนาะด้วยความขาดสติกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็กราบขอขมาท่านนะคะเราบอกว่าเราอาจจะผิดพลาดไปให้ท่านให้อภัยแล้วได้โปรดให้พรเราด้วยเนาะมันก็เป็นความสุขทั้งผู้รับและผู้ให้ นะคะมันน่ารักออก นะคะ
บ้านเราก็จะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นี้ตลอดนี่ผู้ใหญ่ก็ล่อยหลออะค่ะ บางปีก็หายไปทีละคนบางปีสองคนเลยเนาะตอนนี้แทบจะไม่เหลือผู้ใหญ่ให้เรารดน้ำแล้วนะเห็นไหมเขาระยะเวลาเนี่ยมันสั้นมากเลยการที่เราจะได้อยู่ร่วมกันแบบครอบครัวเนี่ย
อืม อืม
เราเนี่ยถ้าเราทำได้เนี่ยมันจะซึมซับอยู่ในหัวใจเราเนาะ แล้วเราจะเห็นเลยว่า วันหนึ่งที่มันเราไม่มีใครแล้วอ่ะเราจะย้อนนึกไปโอ้โหมัน
ประทับใจ นะครับเพราะ
และอีกอย่างเนาะถ้าเราทำตรงนี้ให้ลูกหลานเราเห็น
อืม
ใช่ไหมเรากระทำต่อผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเนี่ยแล้วลูกหลานเยาวชนรุ่นต่อไปเขาเห็นเนี่ยเขาก็ซึมซับเนาะที่จะทำต่อในรุ่นที่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันเนาะ
เรียกการสืบสาน
เป็นสิ่งที่งดงาม
เรียกว่าการสืบ
ค่ะการสืบสาน
สาน
ค่ะ
จริงๆแล้วที่บ้านสวนเนี่ยทำต่อเนื่องนะ
อืม
น้องๆจะสนุกมากเลยค่ะที่ศูนย์บ้านสวนศูนย์ฟื้นฟูของเราล่ะค่ะที่น้องๆจะรู้ว่าวันสงกรานต์เนี่ยจะต้องใส่เสื้อลายดอก <laughs> แล้วก็จะต้องมีรู้แล้วเขาจะต้องเตรียมน้ำเนอะแล้วก็จะรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่คุณครูทุกคนก็จะนั่งเก้าอี้เขียวเรียงล้อมวงไว้ส่วนน้องก็จะคลานต้อยต้อยมาก็รดทีละคนทีละคน แล้วเขาก็จะได้รับการอวยพร แล้วก็ขอขมา เห็นไหมคะมันเป็นอะไรที่เป็นวันหนึ่งที่น่ารักทีเดียวแหละ ทำให้เราได้อย่างที่พี่อ้อยบอกเนาะ เราได้ เขาเรียกว่าอะไรได้กลับมาย้อนดูตนสิ่งไหนที่เราทำพลาดแล้วเรา ก็ขอเข้ามาและสิ่งไหนที่ผู้ใหญ่เขาก็อยากจะชมเชยอยากจะชื่นชมอยากจะอวยพรให้เราเจริญก้าวหน้า
ตรงนี้ถ้าใครไม่เคยต้องทดลองดูครับเพราะว่า เมื่อก่อนผมมันก็เป็นวัยรุ่นเนาะก็ได้แต่รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ใช่ไหมครับมีวันหนึ่งพอเราถึงเลข6แล้ว พอเรา อายุมากขึ้นเนาะเราก็มานั่งแทน
อืม
ที่พ่อแม่เราที่จากไปและได้มีน้องๆ เขามารดน้ำเรา ทำให้ผมได้รับความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะ
อืม
ที่แตกต่างกับเป็นผู้เป็นรดผู้ใหญ่เลย ว่า เฮ้ยจริงๆบางครั้งการได้รับคำ อวยพร จากเด็กๆอ่ะ มันก็รู้สึกดีเหมือนกัน
อืม
มันรู้สึกว่า เรา ยังมี ลูกๆหลานๆอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าคนรอบๆตัวเราเนี่ยยังใส่ใจเราอยู่
อืม
แล้วเราบางทีเราได้ยินคำอวยพรที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน จริงบางคำนะที่เขาพูดกับเราเราเวลาปกติเขาจะไม่พูดคำเหล่านี้ เชื่อไหมว่าเด็กเล็กๆบางคนนะครับเขาพูดว่าขอให้คุณลุงลาภเจริญเจริญ มุมนึงนะมุมนึงผมมองแล้วผมหัวเราะนะ แต่เรารู้เลยว่ามันพูดออกมาจากใจเขาว่าเขาไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะเขาก็บอกว่า ให้ลุงลาภเจริญเจริญเขาพูดแค่เนี้ยแต่ผม ไม่ดูถูกเลยเขาเลยนะน้อมรับคำนี้เลยเพราะว่าเรารู้ว่ามันมาจากหัวใจของเด็กคนนี้แล้วเขารู้สึกประหม่ารู้สึกตื่นเต้นในช่วงวิกฤตอย่างนี้ที่เขาอยากจะพูดอะไรเนี่ยเขาก็พูดออกมานะเรารับรู้ความรู้สึกจริงๆว่าเขาไม่ได้แกล้งที่จะพูดด้วยคำตลกหรืออะไรเพียงแต่ว่าเขาอยากจะให้เรา ดีๆอ่ะ
อืม
เขาเลยบอกเจริญเจริญเด้อโอเคดีใจมากครับเนี่ยถึงบอกว่า ถ้าใคร ไม่ได้รับรู้ความรู้สึกเหล่านี้นะ
อืม
ก็ลองดูนะรักษาประเพณีอย่างนี้ไว้แล้วก็ทั้งเป็นผู้อวยพรทั้งเป็นผู้ใหญ่ที่รับคำอวยพร
ใช่
เราจะรู้สึกว่า ขอพูดแรงๆหน่อยนะแม่งโคตรมีค่าเลยในสังคมไทยอ่ะความรู้สึกเนี้ยเก็บมันเอาไว้
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าเมื่อเรารักครอบครัวของเราอยากจะให้แบ่งปันความรักความห่วงใยกับครอบครัวคนอื่นด้วยด้วยการซึ่งเราจะต้อง ใช้วันสงกรานต์อย่างมีสติเนาะไม่ว่าจะเป็นการขับรถการจัดสงกรานต์รื่นเริงอะไรก็ตามขอให้มีสติเป็นตัวกำกับมีความสุขสนุกอย่างมีสติไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเพราะว่าทุกชีวิตก็มีคนรักและห่วงใยเหมือนเราเช่นกัน นะคะอันนี้ฝากไว้จริงๆ
และถ้าเกิดครอบครัวไหนหรือว่า คนไหนที่ยังไม่ได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมครอบครัวในช่วงของวันปีใหม่ไทยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ นี่แหละโซเชียลนี่แหละ อินเทอร์เน็ตที่เรามีเนี่ยค่ะโทรศัพท์มือถือเนี่ย กดเลยนะคะถ้ายังไม่ได้กด แค่ call ไปหรือจะเป็นไลน์ส่งสติกเกอร์ส่ง การ์ดเล็กๆไปได้หมดเลยนะคะอันนั้นก็คือแทนความรู้สึกที่มันผ่านไปทางไอ้ดิจิตอลนี่แหละสื่อทางออนไลน์นี่แหละค่ะมันจะช่วยได้เนาะ และสิ่งหนึ่งที่กำลังจะอยากบอกว่าและ ครอบครัวไหนหรือคนไหน ยังมีความทุกข์ใจถึงแม้จะเป็นวันสงกรานต์ นะก็สามารถที่จะมีกลุ่มรับฟังของเรานะคะที่ยังทำหน้าที่อยู่ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะ ให้ใช้ช่องทางที่ใช้ชื่อว่า @friendok ค่ะ ตัว at ตัว A ละค่ะแล้วก็ FRIEND OK นะคะก็สามารถที่จะเข้าไป ผ่องถ่ายความทุกข์ด้วยการพูดคุยระบายนะแล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรคะวันหลังก็มีเรื่องทุกข์ใจก็สามารถที่จะเข้าไปได้อีกตลอดเวลาค่ะ อ่ะเราถึงเวลาที่ต้องอวยพรแล้วแหละ
อืมอวยพรใช่ไหมครับเอาลุงล่ามาก่อนเลยแล้วกัน แหมขอยืมคำเด็กคนนั้นมาได้ไหม
<laughs>
<laughs> ขอให้ท่านผู้ฟังเจริญเจริญครับผม
ค่ะขอให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะคะมีความสุข ตลอดเลยนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นสงกรานต์ค่ะจากนี้ไปขอให้มีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่ความรักความเข้าใจกันค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกายนะคะและกายแข็งแรงจิตใจเบิกบานผ่องใสและที่สำคัญอย่าลืมมีสติรู้เนื้อรู้ตัวทุกย่างก้าวทุกลมหายใจนะคะแล้วคุณจะมีความสุขแน่นอนค่ะ
ค่ะเราสามคนนะคะต้องสวัสดีวันปีใหม่ไทยและลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ